สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ปีจ๋าก็มา มีของต้อนของฝากที่ได้มื้อนี้ก็ได้ แม่ปีจ๋าสิมาลาบปลาซ้ำเสาเด้อ กินกับผัก กินกับผักริมรั้ว มีคู่ผัก ใครยังบ่ได้กินข้าวเช้านะมากินนำแม่ปีจ๋าพาเพลินเด้อมื้อนี้น่ะลาบปลาตอง ปลาตองตัวละสองโล ลูกหลานอยู่บ้านใต้ไปใส่เบ็ด แล้วเอาซ้ำนี้แล้วมัน มันสิได้หลายซ้ำใด ลาบแบบโบราณเฮาแต่เฮาบ่ได้กิน อันนั้นเด้อพี่น้อง เฮาสิคั่วกิน เฮาบ่ได้กินดิบคือสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนน่ะ โอ้ย เอาออกมาก็กินดิบโลด ตุย เข้าคำใหญ่ๆเลย แล้วก็ตำไปเรื่อยๆ เพราะว่าปลาตองมันจะขึ้นน้ำ เพราะว่า ลูกหลานเอามาให้เขาก็ซับซับเรียบร้อยแล้ว เอามากับพร้อมที่จะ ประกอบอาหารเลย วันนี้ไผยังบ่ได้กินข้าวเช้าก็มากินนำแม่บิจ๋าพาเพลินเด้อ วันนี้สิลาบเพ้ออยู่ หลายอยู่ ลูกหลานผู้อยู่ทางไกลก็มาจังกิน ไปยังบ่ได้กินข้าวเช้าก็มามื้อนี้ กินนำแม่บิจ๋าพาเพลิน มีแต่แนวกินแซ่บๆโน่ๆเมื่อวานนี้ก็แกงปลา ลุกหน้าใส่อัน ผักด่างขม ผักด่างขมก็ความมันคักเพิ่นนั่นออกในขนาดผักเพิ่นเราบ่ได้ไปเก็บน้ำก่ำใด แต่เมื่อก่อนนะเราจะต้องไปเก็บอยู่น้ำก่ำแต่เดี๋ยวนี้น้ำก่ำน่ะบ่มีแล้วผักด่างขม หากินยากผักด่างขมอยู่น้ำก่ำ ไม่ต้องต้องได้ปลูกกินหยังก็ได้ อืมรถก็ได้เสียงดังขนาด มากินนำกันสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็ได้แม่บิจาก็ สิมา ลาบปลานั่นล่ะลาบปลากับผักกาด ผักขะเม็ก อันนี้ยอดกฐินนี่นะ อันนี้ อันใบ หยัง ก็ลืมซื้อเพิ่นละ อันนี้ผักกาดน้อยผักกาดหินเฮิ่นประเกิด เอาไปจะกินกระป่นกับแจ่วกับไปเอาเด้อเฮิ่นประเกิดเด้อมีหลายเพิ่นปลูกไว้ประจำเพิ่นกางมุ้งให้ได้ ผักเฮิ่นอันประเกิดน่ะเพิ่นกางมุ้งให้ ใส่ข้าวโพด ข้าวโพดหอมๆพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวโพดแล้วก็ อันนี้ลง ผักหอม ใส่ผักหอมหลายมันสิแซ่บได้ มันสิหอมแต่เราบ่ได้กินดิบดอก กินอันนั้นกินสุก อื้อหือ หอมหอม ใส่บ่เผ็ดปานใด แต่มันเผ็ดอีกคือยังบ่เผ็ดปานใด อืม ใส่ไหมอืม ใส่หลายมันจะหอม อืมคักคักคักพี่น้อง คักขนาดเลย พอดีพอดี นี่เราก็จะไปคั่วแบบนี้นะ ต้องคั่วกินพี่น้องเลย ถ้าบุคั่วน่ะเพราะว่าไปป่าสมัยนี้มันพยาธิหลายเราก็ต้องคั่วกิน คักคักพี่น้องเลย ไปยังบ่กินข้าวเช้าก็มากินน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ มากินข้าวเช้ากับลาบป่าเด้อโอ้บ่ได้น้อย โอ้ยคักพี่น้องเลย ตุ๊ดโพดต้องได้ใส่เตตืมน้ำอีก โอ้ยคักคักคัก คักคักคักพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ หลังจากเราเอ็ดสุกแล้วเราเอ็ดอันดิบอันนั้นคนเรียบร้อยเราก็คั่วได้แบบนี้นะ เราต้องมั่นคนมั่นแล้วมันติดก้นหม้อ มันก็จะเป็นน้ำแบบนี้ ถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะเป็น ร่วมตัวกันก้อนเป็นก้อนค่ะนะ เราต้องคนมันคนมันจะมันติดก้นหม้อ เราใช้ไฟอ่อนต้องใช้ไฟแห้ง เวลาโคลาป่าเราใช้ไฟอ่อนๆ มันก็จะเริ่มมานี่ เราต้องมั่นคนมัน ถ้าบ่คนมันจะติดก้น ติดก้นหม้อพี่น้องเอ้ย เอ็ดลาบปลาเนี่ยเอ็ดเอ็ดง่ายอยู่แต่ก็ยากอยู่หั้นนะ เราอ่านใจมันบ่ออกได้ เริ่มเป็นก้อนแล้ว นี่นะบ่ได้อันเอาเต็มที่ได้นี่นะเอาแบบ ถ้าเราจะใส่น้ำหลายมันแห้งจะขึ้นกว่านี้ เพราะว่าเป็นปลาตองนะถ้ามันค้างคืนนะมันจะขึ้นขึ้นน้ำ ว่าเวลาเรามาตีมาคนนะ จ้า